สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉัน <laughs> ดิฉันชื่อเรือนใจนะคะ เป็นเจ้าของเพจ กลับสู่เรือนใจเนาะ ปกติเราก็จะคุยกันเรื่องจิตวิญญาณ แล้วก็กฎแรงดึงดูดหรือว่าพลังงานกันบ่อยๆตรงหน้าเพจเนาะ คราวนี้เราก็มาใช้ เรื่องกฎแรงดึงดูดเพื่อ นำมาตั้งหัวข้อนี้โดยเฉพาะเชื่อว่าอันนี้น่าจะไม่เคยได้ยินมาแน่ๆ เพราะว่า มันเป็นส่วนประกอบของ การใช้กฎแรงดึงดูดก็คือความปรารถนาของเรา ถ้าเราพูดแบบเพราะๆเลยเนาะ หรือว่า ลดระดับขึ้นมานิดนึงเราก็เรียกว่าความต้องการหรือว่าเอาแบบ ทื่อๆเลยเราก็เรียกว่าความอยากนะจ๊ะ ซึ่งตรงเนี้ย หลายๆคนจะให้ความหมายต่างกันเลย ไม่ว่าจะเป็นความปรารถนา ความต้องการหรือว่าความอยาก จำได้ว่าตอนที่ เรียนกฎแรงดึงดูดเนาะเขาก็จะบอกว่ามันเรียกว่าความปรารถนา มันจะไม่เจือปนกับความขาดแคลน จริงหรือ มันเรียกว่าความต้องการขึ้นมานิดนึงก็ได้ แต่ว่าเราจะต้องไม่เจือความขาดแคลนของเรานะ ก็จริงหรือ อยากไปเลยแล้วกัน เพราะว่าจริงๆแล้วอะมันคือ อยากได้ทั้งนั้นแหละ ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นความปรารถนาความต้องการหรือว่าความอยาก เราก็อยากได้กันมาทั้งนั้นแล้วเราลองมาคิดถึงความ อยากของเราอะ ตอนสัก เด็กๆหรือว่า อะผ่านไปสัก20 ปีของเราเลยก็ได้ ว่าตอน20 ปีที่แล้วอะเราอยากได้อะไรแล้วตอนเนี้ยเราอะอยากได้อะไร แล้วความต้องการอะมันเปลี่ยนแปลงไปไหม หรือลองนึกดูว่า ตอนรุ่นเราเด็กๆอะเราอยากได้อะไร แล้วเด็กๆรุ่นเนี้ยที่มันอายุเท่าเราตอนที่เราเป็นเด็กเท่าๆกันกับที่เราคิดเมื่อกี้เนี้ย มันอยากได้อะไรอะ เราจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยว่า ความอยากได้ของแต่ละยุคแต่ละสมัยอะมันต่างกัน แต่ละกาลเวลา ตามอายุของเราอะมันก็ต่างกัน แต่ ที่เราเห็นชัดๆเลยอะ เราจะเห็นได้ชัดจากการที่เรามีประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาของเราเนาะ คือ เราจะเห็นว่าความอยากของเราอะเวลาที่เราอยากได้อะไรสักอย่างนึง เราจะ ต้องมองเห็นมันก่อน หรือ ได้ยินมันก่อน ก็คือเราจะต้องสัมผัสจากอายตนะทั้งห้าของเราอะ หูตาจมูกลิ้นกายอะถ้าเรามองเห็นปุ๊บอะ เรามองเห็นจากไหน เราอาจจะไม่ได้มองเห็นจากตัวเองแน่ๆ เพราะว่าเวลาที่เราอยากได้ สมมุติเราไปโรงเรียนตอนเด็กๆ เห็นเพื่อนใช้ปากกาแบบนี้ ขอยืมใช้แล้วหูแม่งโคตรใช้ดีเลยว่ะ เราอยากได้อีก เห็นไหม เราจะอยากได้เหมือนเพื่อน หรือ เราเห็นแม่ มีความรักกับพ่ออะแล้วมันแบบโอ้น้องหวานแหววอะโอ้อยากมีความรักมั่งอะ เราก็อยากมีแฟน เห็นไหมเราจะอยากได้จากสิ่งที่เรารับรู้ จากคนรอบข้าง แล้วสิ่งเนี้ยมันก็หล่อหลอมมาเป็นตัวเรา เราอาจจะเห็นดาราร้องเพลงนั่นนี่เพราะอุ้ยฉันอยากเป็นนักร้องอะ ไม่ว่าเราจะอยากเป็นอยากได้หรืออยากมีอะไรอะ เราจะต้อง สัมผัสจากรอบๆตัวเรา จากคนข้างนอก และสิ่งเหล่านั้นน่ะ มีอิทธิพลกับเราในความที่เราอยาก ถามว่าความอยากตอนเด็กๆเราอะ เรายังอยากได้มาถึงตอนนี้อยู่ไหม ลองตอบกันดูในใจเนาะ จริงๆแล้วอะบอกเลย แอบอยากนะเธอ ลองนึกดูตอนที่ลูกเราเกิดตอนเด็กๆเราอยากได้อะไร เราจะเผลอซื้ออะ เพราะว่าเราจำได้ว่าตอนเด็กๆเราอยากได้ เราก็จะพาลูกไปซื้อ พาลูกไปเดินดูพาลูกไปช็อปตรงนั้น บ่อย โดยที่เราอะไม่ได้รู้ตัว หรือบางทีเราอาจจะรู้แต่ขัดแย้งอยู่ในใจว่าเออก็ฉันชอบตรงนี้ ลูกมากับฉันลูกก็ต้องไปแบบนั้น ซึ่งกลายเป็นว่า เรา เอาความอยากของเราอะ ส่งต่อให้ลูกเฉย โดยที่เราก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้ตั้งใจ เราก็ไม่ได้ว่าเออลูกจะต้องอยากเหมือนเราเราก็ไม่ได้คิดตรงนี้เลย แต่เราทำไปแล้ว ซึ่งเราก็ไม่รู้ตัว หรือเราจำได้ว่าพ่อแม่เรา เออตอนเด็กๆแม่อยากได้ตุ๊กตา แม่ก็ซื้อตุ๊กตาให้เรา ถามว่าแม่นึกได้ยังไงว่าแม่จะอยากซื้อตุ๊กตาแล้วแม่เห็นลูกห้าวๆอย่างเงี้ยแม่ไม่คิดเลยเหรอว่าลูกจะไม่อยากเล่นตุ๊กตาซะหน่อยอะ กลายเป็นว่า หล่อหลอมมาเป็นตัวเราซึ่งเป็นเด็กไอ้คนนั้นน่ะที่แม่ซื้อตุ๊กตามาให้เชื่อไหมว่ามันวางอยู่เป็นเดือนเลยนะแต่เราเห็นมันทุกวันทุกวันน่ะ เราก็เล่นมัน เราก็เล่นเราก็สนุกดีเราก็เลยเล่นมันทั้งที่ โอ้ยเวลาออกนอกบ้านอ่ะไม่เล่นนะเว้ย เพราะว่าบุคลิกเราอ่ะมันไม่ใช่ไงแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้อยากเป็นผู้หญิงที่เล่นตุ๊กตาแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเวลาที่อยู่บ้านนะเล่นไหมเล่นตอนเด็กๆมันเป็นแบบนั้นจริงๆ ซึ่งความอยากถ้าเรามองดูลึกๆเลยอ่ะเราจะเห็นว่า ความอยากของเราอ่ะ มันเป็นความอยากที่เลียนแบบ เอาตอนนี้ก็ได้ เวลาที่เรา ใช้กฎจักรวาลและแรงดึงดูดเขาก็จะต้องบอกว่าเราอ่ะต้องแจ้งความปรารถนาของเราว่าฉันน่ะอยากได้อะไร แล้วก็พูดมันออกมาใช่ไหม แล้วเราอ่ะพูดอะไรกัน หลายหลายคนเลยจะบอกว่าฉันอยาก ร่ำรวย ฉันอยาก มีชีวิตที่ดีแบบนั้นแบบนี้ เรามีโมเดลอยู่ในหัวเราอยู่แล้ว จากสิ่งที่เราเคยเห็นและเราอยากได้ ถามว่าสิ่งนั้นน่ะมันเป็นความอยากของเราไหม เราเคยถามเข้าไปจริงๆไหม มันเป็นความอยากที่ ตาของเรามันยัดเยียดให้ หูของเรามันยัดเยียดให้ จมูกของเรามันยัดเยียดให้โอ้โหย ร้านชาบูร้านนี้กลิ่นหอมยั่วยวนเหลือเกินฉันต้องเข้าไปกินน้ำซุปต้องอร่อยแน่นอนหรือว่า แอร์เย็นๆบรรยากาศมันยัดเยียดให้ เราเคยเอามันออกมาจากข้างในไหม หรือเราเอามันเข้ามาข้างในเรา เพื่อกระตุ้นความอยากของเรา สิ่งนี้ เราก็ต้องพิจารณาดูทีนี้เรามาดูซิว่าความอยากของเราเนี่ยมันมาจากไหนได้บ้าง มันมาได้จากอดีต ที่เราเคยอยาก ที่เราเคยเห็น อาจจะเคยเห็นตั้งแต่เด็กมาจนถึงตอนนี้ซึ่งอธิบายไปแล้วเมื่อกี้ กับ ตอนเนี้ยทำไมฉันอยากได้แบบนี้อยากได้ได้ยังไงอะ เราอยู่ของเราดีๆอะปัจจุบันอะ เรานั่งเฉยๆเนี่ยจริงๆแล้วเรา ไม่ได้ขาดแคลนอะไรเลยเราไม่ได้จะอยากได้อะไรเลยเรานั่งเฉยๆเราก็เพลินแล้วอะ ซึ่งปัจจุบันเอาจริงๆเราก็จะหาความอยากแทบไม่เจอเลย นอกจากจะเป็น ความที่เราจำได้ของเรากับ ความที่เราคาดหวังในอนาคตของเราหุยต่อไปอ่ะฉันต้องมีอนาคตที่สวยหรูมีรถมีบ้าน และสิ่งเหล่านี้มีรถมีบ้านมีเงินทองใช้จ่าย เราอยากได้มันจริงๆหรือเปล่า เราลองเปรียบเทียบดูชีวิตของเรากับคนอื่น ซึ่งบอกได้เลยนะว่าไอ้การเปรียบเทียบเนี่ย มันไม่สามารถเอาออกจากเราได้นะ นอกจากเราลดลง ไม่สามารถเอาออกจากกายมนุษย์ได้เลย เราอดไม่ได้หรอก เราเห็นปุ๊บเรา อดเปรียบเทียบไม่ได้เลย ต้องเปรียบนิดนึง เว้ย มันทำไมมีเยอะจังวะ เราบอกว่าเขามีเยอะเพราะอะไร เพราะเราเปรียบเทียบ เปรียบเทียบกับเรา หรือเปรียบเทียบกับอะไรที่เรารู้สึกว่า มีไม่เท่า ซึ่งถ้าเราบอกเงินหลายๆคนคงจะจำได้ถึงกฎจักรวาลแล้วก็กฎแรงดึงดูดเนาะ ว่า เงิน1บาทเท่ากับเงิน100บาท ทำไมเขาถึงพูดแบบนั้น จริงๆมันเท่ากันไหม เรารู้สึกไม่ได้ เพราะว่าเราอะ เปรียบเทียบ เราเปรียบเทียบตลอดเวลา แต่ถ้าเรา ไม่ได้เห็นว่า มันจะมากกว่าหรือน้อยกว่าไปทำไม ไม่ได้รู้สึกว่า โอ้ ฉันชอบที่มันจะมากกว่า ก็ไม่มีใครอะเนาะที่จะชอบที่มันจะน้อยกว่าเขาอะใช่ไหม มันก็อดไม่ได้ตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นความอิจฉาริษยาหรือว่าความ เฮ้ย ฉันอยากจะไต่ระดับให้มันเท่ากับคนนั้นคนนี้ มันมีความอยากขึ้นมาได้เลย จากการเปรียบเทียบ และนั่นคือการ อยากจากอนาคตที่เราคาดหวัง พอเราเปรียบเทียบเสร็จปุ๊บ เราก็จะดิ้นรนต่อสู้เพื่อที่จะได้มาให้มันเท่าเทียม เพราะความเท่าเทียมอ่ะ เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของมนุษย์เลยว่า เราทุกคนอ่ะจะเท่าเทียมกัน แต่เราต้องทำยังไงล่ะ เราถึงจะเท่าเทียม มันก็เกิดการดิ้นรนต่อสู้อยากจะได้อยากจะมี พอได้พอมีเสร็จปุ๊บ อ่ะ ฉันเท่าคนนี้แหละ เราก็จะเหยียบหัวไอ้คนที่เราเคยเปรียบเทียบว่ามันสูงกว่าเรา ขึ้นไปเพื่อที่จะ ไปมองหา โมเดลใหม่ ที่เราอยากจะสูงเท่าเทียบเท่าเขาอีก เห็นไหมเนี่ยคืออนาคต แล้วสิ่งที่เรา จะทำแล้วก็จะมีทุกอย่าง มันเกิดขึ้นจาก อายตนะที่มี เราจะกำจัดอายตนะเราไหมไม่นะ <laughs> เราก็ไม่ใช่ไหม ทีนี้มันมีวิธีการ ที่เราจะ ลดการเปรียบเทียบลงได้ อันนี้เดี๋ยว มีเวิร์กช็อปเล็กๆเนาะ ลองเอาไปนั่งทำกันก็ได้เนาะ แต่ มันก็เหมือนแอบจะดิ้นรนนิดนึงนะ <laughs> ถ้าเกิดลอง เอาไปลองแล้วก็ มันก็แอบซ่อนความปรารถนาอีกว่าเออฉันจะได้ ความอยาก มาจากข้างในนะอะไรประมาณนี้อ่ะเห็นไหมทุกอย่างมันแบบว่า เข้ามาอยู่ตรงนี้แหละเข้ามาอยู่ตรงความอยากที่มัน เออฉันไม่ได้ตั้งใจจะอยาก ลองดู อาจจะได้ในสิ่งที่ต่างก็ได้นะอยากได้ในสิ่งที่ต่างอาจจะไม่ได้อยากได้ในสิ่งที่มากกว่าหรือน้อยกว่าอะไร เวิร์กช็อปอันนี้ลองไปทำกันดูเนาะให้เรา จ้องมองอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรก็ได้อะไรที่เป็นธรรมชาติดีที่สุด ต้นไม้ก็ได้ หรือว่า ก้อนเมฆหรือท้องฟ้าใดๆก็ได้เนาะ อะไรก็ได้แต่ไม่ต้องให้ชื่อ ไม่ต้องให้ความหมายใดๆมองเฉยๆจ้องไปเฉยๆ1 ชั่วโมง ไหวไหม <laughs> รอดไหม1 ชั่วโมง แล้วเราลองพิจารณาดูว่า เออจริงๆแล้วอ่ะ เรา อยากได้อะไรกันแน่ลองดูเล่นๆเฉยๆนะจ๊ะความอยาก มันจะ มาจากความคิดของเรา <laughs> รายละเอียดเอาที่สบายใจค่ะกระพริบก็ได้แหม ถ้าเราไม่ได้กระพริบเองเราไม่ได้ตั้งใจกระพริบอ่ะ มันก็กระพริบเองอยู่ดีแหละเออเพราะว่าอะไร <laughs> คือนกเขา เพราะว่าอะไรมันก็จะเข้าตาแล้วเราก็จะกลัวอยู่ดีอะเออมันก็จะกระพริบเองโดยอัตโนมัติอยู่ดีเดี๋ยวตาแห้งเราก็จะอยากกระพริบเองโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องสนใจเห็นไหมแค่กระพริบตาก็อยากจะสนใจและยังไม่ได้ให้อยากเลย <laughs> ในความคิดของเราอะ เราจะมีความคิดแบบ คำนวณ คำนวณก็คือเวลาที่เรา จะอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็เอาแค่เอาข้อมูลมา แล้วเราก็ วางแผน สิ่งที่เราอยากได้ว่าต้องทำไงทำไงทำไงเราถึงจะ ไปไขว่คว้ามัน นี่คือ ความคิด เพื่อการอยากได้ แล้วทำให้เราอะ ใช้ของเดิม ใช้วิธีการเดิมๆที่มีอยู่แล้ว อาจจะเออมันเป็นสิ่งเก่าสำหรับคนอื่นมีคนคิดมาอยู่แล้ว เดี๋ยวฉันทำตามนี้แหละตามนี้แหละ แล้วเราก็ทำตามนั้น ตามความคิดที่เราวางแผนเอาไว้ แล้วความคิดที่เราวางแผนเอาไว้อะ มันก็ เป็นความคิดเก่าที่มันมีอยู่บนโลกนี้อยู่แล้ว ซึ่งตรงเนี้ย คืออะไร มันก็คือการเลียนแบบเหมือนเดิมอยู่ดี เพราะเราทำแบบเดิมๆ ก็เลยได้ผลเดิมๆ อาจจะต่าง บวกลบนิดหน่อย ก็ได้ กับอีกความคิดหนึ่งคือความคิดแบบไตร่ตรอง อันนี้ไม่ต้องมีความอยากอะไรเลย ไม่ต้องไปอยากทำอะไรเลย ทำให้เราไม่มุ่งเน้นแสวงหาอะไรเลย เราก็ลองมาไตร่ตรองดูว่า ไอ้ความอยากอันเนี้ย ความจริงอันเนี้ย อะไรมันอยู่เบื้องหลังความอยากนี้ ความคิดแบบไตร่ตรองเราก็ไตร่ตรองดูไปเรื่อยๆ ด้วยการตั้งคำถามอยู่ในใจ ว่า อันเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะ ความจริงมันคืออะไร ความอยากจริงๆที่แท้มันคืออะไร เห็นไหมว่าเราไม่ได้โฟกัสตรงที่เราอยาก แต่เราโฟกัสตรงที่ทำไมเราถึงอยาก มากกว่า ซึ่งตรงกับสิ่งที่ เป็นความอยากในปัจจุบัน คือเราจะไตร่ตรองดูว่า ไอ้ที่เราอยากเนี่ย ทำไมเราถึงอยากอะ เพราะอะไร เราอยากตามใครหรือเปล่า เราอยากตามคนนั้นคนนี้หรือเปล่า หรือเราอยากเอง ถ้าเราได้คำตอบแล้ว เราก็ จะรู้ได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราอยากได้อะไรกันแน่ อยากได้สร้างไปอ่ะเพื่ออะไร เราจะมีคำถามมากมายที่จะถาม กลับไปข้างในของตัวเราเอง แล้วก็พิจารณาจากข้างในของตัวเราเอง เราลองคิดดูว่าไอ้เรื่องที่เราคิดไปแล้วเนี่ย มันอยากได้ทำไมจึงอยากได้ไปแล้ว เราจะมองเห็นว่า ถ้าเราอยากได้แล้วเราจะพอใจไหม ถ้าเราอยากได้แล้วเราจะ หยุดได้ไหม ถ้าเราได้มันมา เราจะอยากต่อไหม แบบนี้ เมื่อเราพอใจแล้วอ่ะ พอใจในความอยากได้เพียงเท่านั้นอ่ะ เพียงเพื่อจำเป็นอ่ะ เราลองเช็คดูว่าอันเนี้ย มันจะไม่ได้ออกมาจากความ อยากได้ปลอมๆของเราอ่ะ อยากได้แบบเลียนแบบคนอื่น ไม่ใช่ความอยากได้จริงๆที่แท้จริงของเรา เราจะได้เห็นความอิจฉาของเราที่เราอาจจะมี หรือว่า ไม่ได้ไปสร้างความโดดเด่นเพื่อให้ใครมาอิจฉาเรา เราจะ เป็นเหมือนเจ๊หงที่เคยพูดบ่อยๆ ว่าฉันสวยในแบบของฉัน ฉันได้อยู่แล้ว ฉันมีอยู่แล้ว ฉันมีความสวยของฉันอยู่แล้ว ใครจะสวยก็สวยในแบบเขาไป แต่ฉันสวยแล้ว ฉันพอใจแล้ว สิ่งที่ฉันมีอยู่ฉันโอเคแล้วฉันสวยมันเป็นไม้บรรทัดของฉันน่ะไม่ต้องไปเอาความอยาก จากไม้บรรทัดของใครอ่ะมันเป็นไม้บรรทัดของเราเองสุดท้ายเมื่อเราใช้ชีวิตแบบไม่ต้องแข่งขันกับใครไม่ต้อง เปรียบเทียบกับใครไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะลดลงไอ้การเปรียบเทียบไอ้ความคิดอิจฉาหรือว่าความคิดว่าใครจะมีมากกว่าใครอ่ะ มันจะลดลง และความสัมพันธ์ที่ดีมันก็จะตามมาได้เองในข้อที่3และเมื่อเราพอใจแล้วเรารู้ว่าเรามีดีอยู่แล้วเราจะเต็มใจที่จะให้ผู้อื่น และเมื่อพลังงานของการให้ แผ่ออกไป แน่นอน ทุกสิ่งมีความตรงข้ามเมื่อให้ก็จะได้รับ แล้วมันก็จะได้รับมาโดยอัตโนมัติของมันเองตามธรรมชาติของพลังงาน โดยที่เรา แทบจะไม่ต้องดิ้นรนแสวงหาอะไรเลย เพียงแค่เรารู้สึกว่าเราพอใจในตรงนี้แล้ว ส่วนความปรารถนาที่จะอยากได้เพื่อ เลียนแบบคนนั้นคนนี้ถ้ามันเป็นความปรารถนาลึกๆในใจเอาจริงๆนะ เราไม่ต้องร้องขออะไรจากใครเลยเผลอๆเราได้มาอยู่แล้วอะ แต่เรา ได้มองเห็นคุณค่าของมันหรือเปล่า เราเห็นในสิ่งที่มีอยู่แล้วของเราหรือเปล่า ถ้าเรายิ่งไปอยากได้อยากได้อยากได้เงี้ย เราจะจัดการความอยากได้ยังไง เพราะว่าไอ้ความอยากอะ ไอ้ตอนที่เราไต่ตองเราจะเห็นได้ชัดเลยนะว่า ที่ฉันอยากได้อะเพราะว่าฉันนะยัง มีไม่พอหรือยังไม่มี เราจะได้เห็นมัน พอเราเห็นแล้วอะเราลองไปทำเวิร์กช็อปอันนี้ดู บางทีเราจะได้เห็นความต้องการที่มันต่างจากสิ่งที่มีอยู่บนโลกเลย ไม่ต้องไปเหมือนแล้ว มากกว่าหรือน้อยกว่าใคร เลย มันจะมีความสุขแล้วก็สบายใจมากกว่ากันมีไม้บรรทัดของเราเอง เนาะ แล้วสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น มันจะสะท้อนพลังงานที่ เขย่าอยู่ในตัวเรา ได้แบบ ง่ายๆสบายๆ เนี่ย คือความรู้สึกที่แท้จริงที่ ไม่ได้มีอารมณ์ความอยากใดๆเข้ามาแทรกแซง ทุกอย่างที่เราปรารถนา มันมีอยู่ในใจอยู่แล้วอะ อย่างปัจจัยสี่อะเราต้องมีอยู่แล้วอะแล้วทุกคนน่ะได้อยู่แล้วอะได้รับปัจจัยสี่กันครบทุกคน เอาแค่ขอทาน เขาไปนั่งขอทานอยู่ใช่ไหม เขาก็ได้รับนะแต่เขาเอาเงินไปทำอะไรเองหรือเปล่า ยังมีคนใจดีที่จะไปหยอดตังค์ให้เขาเพื่อให้เขาไป ซื้อหาอะไรมากิน ซึ่ง ถ้าเขาซักเสื้อผ้าของเขาเองให้สะอาด เขาก็ไม่ต้องแต่งตัวมอมแมมสกปรกอย่างนั้นก็ได้ เห็นไหมว่าจริงๆแล้วเขาอะไม่ต้องอยากเลย เขาแค่อาจจะ เห็นด้วยตาเห็นเป็นภาพว่า อันนู้นน่ะก็อยากจะได้แบบนั้นก็อยากจะได้แบบนี้ เพราะว่าตัวเองอะไม่ได้มี เพราะว่าไม่ได้ทำเองหรือเปล่า <laughs> อันนี้ ก็ต้องไปใช้ความคิดแบบไตร่ตรองดูเนาะ <laughs> โอเคค่ะ ก็วันนี้ ฝากเวิร์กช็อปไปให้ทุกคนได้ พิจารณากันเนาะ เพื่อที่จะเอาไป ว่างๆก็ไปนั่งทำกัน แล้วก็ ไปนั่งมองความ อยากที่มันแตกต่างจากสิ่งที่เคยอยากดู ไม่ได้ต้องเพื่ออะไร เพราะว่าทุกๆความอยากอะเราจะ เหมือนกำหนดมันขึ้นมาเพื่อที่จะใช้เป็นความคิดเพื่อกดแรงดึงดูดเพื่ออันนั้นเพื่ออันนี้เราไม่สามารถสร้างพฤติกรรมบางอย่างเพื่อหลอกจักรวาลได้ <laughs> เช่น ต้องขอบคุณนะคะฉันก็ขอบคุณไป <laughs> ท่องไปขอบคุณอันนู้นขอบคุณอันนี้แต่ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย หรือว่าเธอต้อง พูดความปรารถนาของเธอออกมาแล้วก็รู้สึกให้ได้ถึงอนาคตที่เป็นความหวังอันนั้นน่ะให้เห็นภาพชัดเจนว่าเธอมีอยู่แล้วสิ่งที่เรามีอยู่แล้วอะเราก็สามารถพอใจตรงนี้ได้เลยซึ่งตรงที่เรามีอยู่ มันก็เพียงพอที่เราจะ รู้สึกได้ว่าเออฉันมีมากพอ เหลือเฟือด้วย เท่านั้นน่ะก็สามารถสร้างพลังงานที่มันสั่นสะเทือนในความพอใจของเราได้ ให้เท็กซัสจักระของเราจักระตรงสะดือตรงท้องของเราเนาะ มีความอุดมสมบูรณ์ได้เพราะตรงเนี้ยก็คือ เป็นศูนย์พลังของความมั่งคั่งมั่งมี โอเค ก็ขออนุญาตจบตรงนี้เท่านี้ ฝากกลอนเอาไว้หนึ่งกลอนนะคะ ใครขอเสนอกฎแห่งความสำเร็จ แจ็คแคนฟิลด์ทดลองสร้างก่อนมาสอน เรือนใจอาสาแปลเป็นคำกลอนมิได้สอนเพียงมาบอกให้ทำกัน ดั่งข้าพเจ้าให้แผนที่ไปขับรถ เพียงนำกฎไปประยุกต์ใช้เองได้ ไม่ว่าใครหากใช้กฎสร้างผลไว เพียงท่านเลือกทุ่มเทให้สิ่งที่ทำ ตัดสินใจให้ได้ว่าต้องการอะไร เชื่อมั่นไว้ท่านสมควรรับมันได้ แล้วศึกษากฎแห่งความสำเร็จไว สร้างชีวิตได้ให้ตัวเองสมเจตนา กฎนี้จะใช้ได้ผล เมื่อหมั่นใช้ เพียงอ่านซ้ำทำย้ำไป ด้วยตัวท่าน หากท่านอยากแข็งแรง มีกล้ามนั้น ใครยกเวทแทนให้ คงเหมือนเดิม อ่านลายมือตัวเองไม่ออก โอเค เท่านี้พอค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟัง จบค่ะ อาจจะดูงงๆหน่อยนึง มีอะไรจะถามก็ถามได้นะคะ ถามได้เลยจ้า ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ